ยมตัว ไอ้กลัวนะกลัว ว่าลูกปืนจะวิ่งชน จะจับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ You can bring miracle. You can bring me. โชคดี
พี่คะนี่ขอยาหยอดตาหน่อยค่ะจะหยอดก่อนนอนมันบวมแล้วอ่ะ มันเป็นหนองขึ้นในตา อืม อืม อืม